นักข่าวพลเมืองวันนี้นะคะพาไปติดตามกิจกรรมสร้างสัมพันธ์ของนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ไปร่วมกับทางสมาคมบุคคลตาบอดภายหลัง เป็นกิจกรรมเพ้นผ้านะคะภายใต้แนวคิดสองดวงใจบนผืนผ้า น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ร่วมกับสมาคมบุคคลตาบอดภายหลัง จัดงานเพ้นผ้ากับคนตาบอด ซึ่งผู้ร่วมงานส่วนใหญ่เป็นผู้ที่มีความพิการทางสายตาในภายหลัง จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 โดยในปีนี้จัดในแนวคิด สองดวงใจบนผืนผ้า เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีการเตรียมอาสาสมัครที่เป็นนักเรียนมัธยม และนักศึกษามหาวิทยาลัย ให้เป็นผู้นำทางคนตาบอด ก่อนเริ่มงานนักศึกษาและคณาจารย์ เตรียมกระเป๋าผ้า โดยใช้สียางพาราวาดให้เป็นรูปต่างๆ จากนั้นให้คนตาบอดลงสี ในวันงานพี่น้องตาบอดร่วมกับนักเรียนนักศึกษา ลงสีกระเป๋าผ้า ซึ่งศิลปะทำให้มิตรภาพเกิดขึ้นได้อย่างสวยงาม เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้เข้าร่วมโครงการกันค่ะ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคณะนิเทศศาสตร์ได้ให้โอกาสพวกเราสมาคมบุคคลตาบอดภายหลัง ได้รำลึกถึงพระกรณียกิจของทั้งสองพระองค์ อยู่ในความสนุกสนานของพวกเราเราก็ใช้นิ้วบ้างใช้ฟองน้ำบ้างเลงกันไปแล้วแต่ตามที่พวกเราถนัด
ศิลปะมันอย่างน้อยมันไม่ได้มีผิดหรือว่าไม่ได้มีถูกอยู่แล้วอะค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าใช้จินตนาการตรงนี้ได้มาก แล้วก็หนูไม่ได้มองเห็นเลย แต่นึกภาพออกว่าสีโทนสีชมพูจะให้ความอ่อนหวาน แล้วเราต้องจินตนาการว่าเราควรเอาสีไหนมาให้แมทช์ให้เข้ากับสีนั้นๆอะไรเงี้ยมันเลยสนุกมากๆ มันก็เลยอยากให้สังคมไม่ต้องมองว่าคนตาบอดไม่ควรมาทำอะไรหรือทำอะไรไม่ได้ แต่อยากให้แบบเปิดใจเรียนรู้แล้วก็ยอมรับกันมากกว่าค่ะ
แบบพี่ๆตาบอดคือหนูดูแลพี่สิงโตพี่เขาน่ารักมากแล้วแบบทุกๆคนน่ารักค่ะแบบหนูขอบคุณมากค่ะที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาแบบชอบมากจริงๆคือหนูมาอีกแน่นอน
งานนี้ถือเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ในการอยู่ร่วมกัน ระหว่างคนมองเห็นและคนที่มองไม่เห็นอีกด้วย สุจิตราเปลี่ยนรุ่ง อรดลแก้วประเสริฐ นักข่าวพลเมือง รายงานจากกรุงเทพมหานคร